ชีวประวัติ พระฐานสโม หลวงปู่ชอบ ตอน พระสามพี่น้อง พระพุทธรูปคู่บารมีองค์ท่านหลวงปู่ชอบ พระพุทธรูปโบราณทั้งสามองค์นี้ พระคุณเจ้าหลวงปู่เสา กันตสีโล กับหลวงปู่ชอบ ฐานสโม พบในคราวที่มาพักภาวนาอยู่ที่วัดท่าแขก เมื่อสมัยเป็นวัดร้าง หลวงปู่ชอบบอก พระพุทธรูปโบราณสามองค์นี้ถูกซากอิฐทับเอาไว้ โดยมีจอมปลวกโอบทับไว้อีกชั้นหนึ่ง ท่านว่าพวกเทพเทวดาพญานาคที่รักษาสมบัติพระศาสนาอยู่วัดท่าแขก ปกปิดรักษาพระพุทธรูปสามองค์นี้ไว้จากคนใจมาร พระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้จึงรอดพ้นจากสายตาของพวกมิจฉาชีพที่มาขุดค้นเอาสมบัติโบราณของวัดท่าแขก ปีพุทธศักราช 2519 พระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบ ฐานสโมกับลูกศิษย์ได้เข้ามาบูรณะวัดท่าแขกขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง องค์ท่านสั่งให้สร้างศาลาชั่วคราวมุงสังกะสีเพื่อใช้บังแดดบังฝนให้พระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ ต่อมาจึงมีการตั้งชื่อพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ว่า หลวงพ่อโชคมงคล หลวงพ่อชัยมงคล หลวงพ่อแสนมงคล ตามลำดับ หลวงพ่อแสนมงคล เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ เนื้อหินทราย ศิลปะทวาราวดีตอนปลาย หน้าตักกว้าง 92 เซนติเมตร สูง 153 เซนติเมตร หลวงพ่อโชคมงคล เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ เนื้อหินทราย ศิลปะทวาราวดีตอนปลาย หน้าตักกว้าง 66 เซนติเมตร สูง 128 เซนติเมตร หลวงพ่อชัยมงคล เป็นพระพุทธรูปปางนาคปรก ศิลปะทวาราวดีตอนปลาย หน้าตักกว้าง 61 เซนติเมตร สูง 123 เซนติเมตร ทางเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรได้ทำการตรวจพิสูจน์พระพุทธรูปทั้งสามองค์ ตามหลักวิชาการ สรุปความเห็นว่า พระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้เป็นพระพุทธรูปศิลปะสมัยทวาราวดี สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นมาในปลายสมัยที่ขอมยังเรืองอำนาจ ทางเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรสันนิษฐานว่า พระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้มีอายุในการสร้างประมาณ 700 ปีถึง 1,000 ปี พระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้มีอายุในการสร้างมากกว่าอายุของการสร้างวัดท่าแขก ทางเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรไม่ทราบว่าผู้ใดเป็นผู้นำพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้มาประดิษฐานไว้ที่วัดท่าแขก เพราะไม่มีหลักฐานปรากฏให้ทราบว่าพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้มาอยู่วัดท่าแขกได้อย่างไร เพราะอาณาจักรขอมไม่ได้แผ่อำนาจมาถึงเขตนี้ อาณาเขตลุ่มน้ำโขงเขตนี้ในอดีตขึ้นอยู่กับการปกครองของอาณาจักรล้านช้างหลวงพระบางมาก่อน เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรจึงสันนิษฐานว่าน่าจะมีผู้นำพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้มาจากที่อื่น นำมาประดิษฐานไว้ที่วัดท่าแขก องค์ท่านหลวงปู่ชอบเล่าเรื่องพระพุทธรูปโบราณสามพี่น้องวัดท่าแขกให้ลูกศิษย์ที่มาร่วมในงานทอดกฐินวัดท่าแขกฟัง เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2536 พระพุทธรูปสามองค์นี้สร้างขึ้นจากศรัทธาพราหมณ์สามพี่น้องเมืองนาดูนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา สร้างขึ้นจากอธิษฐานสัญญาว่า เกิดชาติไหนก็ขอให้เราสามพี่น้องได้พบกันในศาสนาของพระพุทธเจ้า พราหมณ์ผู้พี่สร้างพระพุทธรูปปางนาคปรก พราหมณ์เขาถือว่าพระพุทธรูปปางนาคปรกคือนามแห่งอำนาจ พราหมณ์ผู้น้องอีกสองคนสร้างพระพุทธรูปปางสมาธิ พระพุทธรูปสามองค์นี้อยู่วัดท่าแขก300 กว่าปีแล้ว สมัยก่อนมีพ่อค้าเกวียนนำพระพุทธรูปสามองค์นี้มาจากเมืองนาดูนใส่มากับเกวียนสินค้า พวกพ่อค้าเอาสินค้ามาขายทางเมืองเชียงคาน จะข้ามไปขายของเมืองสารคามและเมืองแก่นท้าว ตอนนั้นโขงเขตนี้เกิดโรคระบาด มีคนตายเพราะโรคนี้มาก พวกพ่อค้าก็ตายไปหลายคน พวกรอดชีวิตกลัวเภทภัย จึงพากันทิ้งพระพุทธรูปสามองค์นี้ไว้ในป่าทางบ้านนาบอน บ้านนาบอนสมัยนั้นยังเป็นป่าช้างดงเสือ บ่ได้เป็นบ้านเป็นเมืองเหมือนทุกวันนี้ ไทยเมืองเชียงคานพากันอาราธนาพระสามองค์นี้ใส่เกวียน เพื่อจะนำไปไว้ในวัดเมืองเชียงคาน วัวลากเกวียนบ่เดินไปตามทางที่เจ้าของต้องการให้ไป วัวมาลากพระพุทธรูปบุกป่าบุกดงไปทางอื่น เจ้าของตีอย่างไร วัวมันก็บ่ยอมไปตามทางที่ไทยบ้านต้องการ ไทยบ้านจึงเสี่ยงทายกันว่า ถ้าวัวมันไปหยุดพักกินหญ้ากินน้ำที่ไหน ถือว่าพระพุทธรูปสามองค์นี้อยากอยู่ที่นั่น เขาเลยปล่อยวัวลากเกวียนบรรทุกพระไป โดยไม่มีคนบังคับ พวกไทยบ้านพากันตีฆ้องร้องป่าวบอกข่าวกันตามทาง ผู้คนพากันออกมานิมนต์พระพุทธรูปสามองค์นี้ให้อยู่คู่วัดบ้านเมืองของตน วัวลากเกวียนผ่านไปทางไหน พระเณรชาวบ้านก็จะเอาน้ำเอาหญ้ามาล่อให้วัวหยุดพัก เพื่อจะอาราธนาพระพุทธรูปสามพี่น้องนี้ให้อยู่วัดคุ้มบ้านของตน วัวลากเกวียนพระพุทธรูปผ่านไปหลายที่ไม่ยอมหยุดกินน้ำกินหญ้าที่ไหนเลย พอถึงวัดท่าแขกก็มาหยุดอยู่ที่นี่ ตอนนั้นวัดท่าแขกเป็นวัดร้าง พระเณรพากันหนีโรคระบาดข้ามโขงไปอยู่เมืองสารคาม วัวมาหยุดพักกินน้ำซับอยู่นี่ หยุดกินน้ำแล้ว วัวก็บ่ไปที่ไหน คนที่ตามมาจึงเห็นพ้องกันว่า พระพุทธรูปสามองค์นี้อยากอยู่วัดท่าแขก ชาวบ้านจึงอาราธนาพระพุทธรูปสามองค์นี้มาประดิษฐานไว้ที่โบสถ์เก่าวัดท่าแขก พระพุทธรูปสามพี่น้องนี้จึงอยู่คู่กับวัดท่าแขกมาตั้งแต่นั้น พระสามพี่น้องนี้จะอยู่ด้วยกันตลอดไป อย่าแยกองค์หนึ่งองค์ใดให้พรากจากกัน มันบ่ดี พระสามองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์ มีเทวดาพญานาคมากราบไหว้ทุกวัน พญานาคมารักษาพระสามพี่น้องนี้ทุกวัน ข้างขึ้นพญานาคฝ่ายอิสโรนาคราชมาดูแล ข้างแรมพญานาคฝ่ายกากละนาคราชมารักษา พระพุทธรูปสามองค์เป็นพระคู่บารมีเรากับวัดท่าแขก